ซอกหล่อมากเลยอะแล้วหล่อไม่พอนะเล่นดีด้วยอะโอ๊ย
ไม่เอาของฉันขอนิชคุณค่ะ
กรี๊ด
โอ๊ย ไม่ของฉันพี่เรนน่ารักมากอ่ะ
คือเขาก็กล้ามสวยนะแบบกล้ามใหญ่
จังอึนซอกฉันก็น่ารักนะ
ไม่พี่เรนฉันน่ารักที่สุด
นิชคุณล่ะแบบหน้ามา
จางจุนซ
No no no
เลยอ่ะ
อก
พี่เรนเท่านั้นพี่เรน
จางจุนซอกหล่อมาก
ฉันชอบเรนมากเลยอ่ะ
อยู่ในโฆษณาไหมล่ะน่ารักมากเลยอะ
ขอโทษนะครับ คุณครับผมขอถามทางคุณหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะจะไปทางไหนล่ะคะ
คือว่าจะมีทางไหนไหมครับ ที่ผมจะได้เบอร์โทรของคุณนะครับ ผมชอบคุณจริงๆนะครับ มาเป็นแฟนผมนะครับ
ถ้าคุณอยากได้เบอร์ฉันจริงๆนะคะมันก็ไม่ยากหรอกค่ะแค่คุณเนี่ยมีความกล้าหาญมากกว่านี้ค่ะ
ได้เลยครับ แค่ความกล้า เพียงแค่คุณเป็นแฟนของผม ต่อให้ผมนะครับ ต้องไปกระโดดตึก50 ชั้น ผมก็ยอมครับ
โอ๊ย ไม่ต้องถึงกับกระโดดตึก50ชั้นหรอกค่ะ
ครับ
นี่ค่ะโทรศัพท์
เอาโทรศัพท์มาทำไมอะครับ
ก็แค่คุณน่ะโทรหาสามีฉันถ้าสามีฉันโอเคฉันก็โอเคค่ะ
อุ้ย
อุ๊ยฉันว่าคุณไม่ต้องโทรแล้วแหละค่ะเขามาแล้ว
จะกลับได้ยังที่รัก
กลับแล้วค่ะพี่เรน
โอ้โห นี่เหรอวะพี่เลน กูไม่ใช่หรอก น่าจะเป็นพี่เลนมากกว่ามั้ง